เดี๋ยวเรามาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ จากที่เกริ่นเอาไว้ว่าเราจะลองมาสร้าง indicator ลักษณะแบบนี้ คือจะเป็นการสร้างกล่องตามจุด zigzag ต่างๆ ก่อนที่จะมาทำตรงนี้ขอกลับมาที่ฟังก์ชันที่เราเพิ่งสร้างกันมานะครับ ก็คือเป็นฟังก์ชันที่เก็บค่า zigzag โดยระบุได้ว่าต้องการ zigzag กี่ตัว แล้วก็ให้มันเอาค่า zigzag ต่างๆเนี่ยไปเก็บใน array ตัวไหน จะมาปรับเพิ่มเติมนิดนึงตรงที่ว่าในกรณีนี้ผมต้องการให้ได้นอกจากจะเป็นตัวแปร array ที่เก็บค่า zigzag แล้วเนี่ยอยากให้มันเก็บค่า shift จะได้ไม่ได้รู้แค่ราคา แต่อยากจะรู้ว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนด้วย คือเราจะมาปรับแต่งนิดนึงตรงส่วนของ array ตัวนี้ครับให้มันเป็น array แบบ 2 มิติ ใน array ตัวนี้นะครับที่เราสร้างขึ้นเนี่ยมันเดิมทีมันเป็น array แบบ 1 มิติ ให้นึกถึงเหมือน Excel ที่มี 1 คอลัมน์แล้วก็มีจำนวนแถวตามที่เราต้องการว่าจะเอาข้อมูลกี่แถว คราวนี้เราอยากจะได้ข้อมูล zigzag กี่อันก็ว่านไป แต่ข้อมูล 1 แถวที่มีอยู่คือข้อมูลของราคาให้นึกถึงเหมือน Excel แล้วกันน่าจะนึกออก แต่คราวนี้เราต้องการเพิ่มให้มันเป็น array แบบ 2 มิติ เพื่อที่จะให้เป็นเหมือน Excel ที่เก็บได้ 2 คอลัมน์ คือคอลัมน์1เก็บราคาอีกคอลัมน์1เก็บว่ามันอยู่ตำแหน่งไหน เราจะได้รู้ว่าราคานี้อยู่ที่ตำแหน่งไหน ราคานี้อยู่ที่ตำแหน่งไหน อันนี้ในการที่จะสร้างให้มันเป็นเหมือน Excel ที่เก็บได้ 2 คอลัมน์เนี่ยเราก็จะเขียนเพิ่มเติมเข้าไปแบบนี้ครับ ให้มันมีอย่างนี้ มันจะกลายเป็นการสร้าง array แบบ 2 มิติ โดยเราบอกว่าเราต้องการ 2 คอลัมน์ มันก็เป็นลักษณะนี้ ตอนนี้มันกลายเป็น array dynamic ที่มี 2 คอลัมน์นะครับ เวลาเราจะเข้าถึงคอลัมน์ที่ 2 เราก็เข้าถึงแบบนี้ครับ ยกตัวอย่างนะ ถ้าเราจะเข้าถึงก็คือจะเป็นแบบนี้ครับ cc info แถวที่ 0 คอลัมน์ที่ 0 อย่างเงี้ย หรือแถวที่ 0 คอลัมน์ที่1ตอนนี้เนื่องจากว่ามันมี 2 คอลัมน์ มันก็จะมีคอลัมน์ที่ 0 กับคอลัมน์ที่ 1ประมาณนี้นะครับในการจะเข้าถึงมัน แล้วก็มาเพิ่มเติมในฟังก์ชันของเราเนี่ยว่าแทนที่ตัวนี้เราจะเก็บค่าของราคาเนี่ยครับ เราต้องเก็บที่คอลัมน์ที่ 0 ส่วนอีกอันนึงที่มันเป็นค่าของตำแหน่งคือค่า shift เนี่ยเราจะเก็บที่คอลัมน์ที่ 1 นี่คือค่า shift นะครับ เราจะเก็บที่คอลัมน์ที่ 1 ค่า shift คืออะไรก็คือค่า i ที่เราวน loop ในแท่งเทียนทั้งหมดเนี่ยเราก็จะเอาค่า i มาเก็บตรงนี้ เอาค่า i เนี่ยครับไปเก็บใน array ในอีกคอลัมน์หนึ่งในตำแหน่งที่ 1 ฟังก์ชันก็จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้เราก็ต้องแก้นะครับว่ามันเป็น array แบบ 2 มิติที่มี 2 คอลัมน์ และนี้คือรูปแบบของฟังก์ชันที่เราต้องการ คือต้องการให้มันเอาไปเก็บข้อมูลทั้งราคา และข้อมูลทั้งว่ามันอยู่ตำแหน่งแท่งเทียนที่เท่าไหร่เนี่ยไปอยู่ใน array ที่เป็นแบบ 2 มิติที่มี 2 คอลัมน์ คราวนี้ลองมาทดสอบว่าฟังก์ชันนี้มันจะเก็บค่าออกมาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราเรียกใช้ฟังก์ชันนี้แล้วเราเปลี่ยนแล้วนะครับว่า array ตัวนี้ต้องเป็น 2 มิติที่มี 2 คอลัมน์ ฟังก์ชันต่างๆ การใส่ข้อมูลก็เหมือนเดิม แต่เราจะขอปริ้นค่ามันออกมานิดนึงนะครับว่าค่าที่เก็บไว้อยู่เนี่ยมันถูกต้องไหม เราก็ทำ loop for ครับปริ้นไปตามขนาดของ array ถ้าเป็นกรณีที่มันเป็น array แบบ 2 มิตินะครับ เราจะไม่ได้มาดูขนาดของมันจาก array size เพราะถ้าเป็น array size เนี่ย มันจะเป็นการนับจำนวนทั้งหมดของ ของช่องข้อมูลที่สามารถเก็บได้ใน array นี้ อย่างถ้ามันเป็น array ที่มี 10 แถว แต่ 2 คอลัมน์เนี่ยค่า array size ก็จะเป็น 20 ซึ่งเราไม่ได้ต้องการจะเอาค่าทั้งหมดช่องทั้งหมด แต่เราต้องการจะไล่ไปในแต่ละแถวว่ามันมีกี่แถว ถ้าเราต้องการจำนวนแถวของ array 2 มิติแบบนี้เราจะใช้ arrayrange นะครับ ก็จะคล้ายๆ array size เพียงแต่ว่าถ้า array size ก็คือเป็นการหาจำนวนช่องทั้งหมดที่มีจำนวนเซลล์ทั้งหมด ถ้าใน Excel ก็เหมือนจำนวนเซลล์ทั้งหมดที่มีข้อมูลนะครับ แต่ตรงนี้เราต้องการจะเอาแค่ว่ามันมีกี่แถว แล้วก็ระบุไปว่าพูดถึง array ตัวไหนก็คือ cc info ต่อมาเราก็ระบุว่าเราต้องการทราบไอ้ range ตรงนี้ของในแนวไหน ถ้าเราต้องการที่จะเป็นว่ามันมีกี่แถวเนี่ยครับเราก็กำหนดไป0คือเราต้องการรู้ว่าในตำแหน่งอันแรกตรงนี้นะครับมันมีจำนวนกี่แถว ตัวนี้เราก็ปริ้นค่าออกมานะครับว่าในแต่ละแถวเนี่ยมันมีข้อมูลของราคาเท่าไหร่ และข้อมูลของตำแหน่งแท่งเทียนเนี่ยเป็นเท่าไหร่ เพื่อดูว่ามันถูกต้องไหม compile นิดนึงก็ไม่มี error นะครับ เราก็ทดสอบลองใส่เข้าไปดูนะครับในชาร์ตนี้ อ่ะตรงนี้มันก็จะปริ้นออกมาจำนวน 20 ค่าตั้งแต่ array ที่ 0 แถวที่ 0 จนถึงแถวที่ 19 นะครับ เพราะว่าตรงนี้เราใส่ไปว่าเราต้องการข้อมูล 20 แถว แล้วก็มาดูนิดนึงในแต่ละอันที่มันปริ้นก็คือจะปริ้นค่า zigzag นะครับ แล้วก็ปริ้นค่าของตำแหน่งของแท่งเทียน เราเก็บได้ทั้ง 2 ค่าละ กลับมาที่ indicator ตัวนี้เนี่ย ลักษณะเป้าหมายที่เราจะทำก็คือเราจะหา zigzag ที่มีอยู่ พอรู้ตำแหน่งของ zigzag เราก็จะวาดกล่อง ถ้าเป็น swing high เนี่ย เราก็จะวาดจากราคา high จนไปถึงขอบบนสุดของเนื้อของแท่งเทียน แต่ถ้าเป็นราคา low เนี่ยครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ คือจะมีราคา low เป็นขอบล่าง ส่วนราคาของเนื้อแท่งเทียนที่อยู่ต่ำสุดเนี่ยก็จะมาเป็นขอบบน ลากมาจนถึงแท่งเทียนอาจจะนี้แล้วแต่ว่าจะลากไปยาวแค่ไหนนะครับ ในกรณีนี้ผมจะลากมาให้มันเลยจากแท่งเทียนปัจจุบันสัก 2 แท่ง แล้วก็กำหนดสี แล้วก็ตรงนี้เราจะไม่ได้วาดซิกแซกอันล่าสุดคืออันที่ 1 เพราะว่ามันยังไม่จบลากมายังไงก็มันก็ไม่มีประโยชน์ เพราะถ้าสร้างกล่องขึ้นมา มันก็ไม่น่าจะเอาไปใช้เป็นแนวต้านหรืออะไรทั้งนั้น เพราะมันยังไม่ชัดเจนไอ้ซิกแซกที่0ไม่เอาเราจะเป็นสร้างตั้งแต่อันที่ 1 2 3 4 ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเรากำหนดด้วยว่าเราต้องการจะเอาซิกแซกกี่ตัวที่เราจะมาสร้างกล่องพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างลักษณะแบบนี้กันสำหรับ indicator ตรงนี้คงจะไม่ได้มานั่งไล่เขียนพร้อมกันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะเสียเวลาขอเอาโค้ดที่เขียนเสร็จแล้วมาอธิบายไอเดียแต่ละส่วน แล้วก็เผื่อเพื่อนๆหยิบไอเดียพวกนี้เอาไปใช้ประยุกต์ต่อในอนาคตในงานของเพื่อนๆแล้วกัน มาที่โค้ดตัวนี้นะครับส่วนด้านบนก็คือเป็นการกำหนดตัวแปรต่างๆ ที่คิดว่าจำเป็นต้องใช้นะครับ หลักๆก็คืออันนี้ชื่อของ indicator ก็ไม่ได้มีอะไรเนาะเป็น string เป็นชื่อ zigzag ต่อมาก็คือเป็นค่า input เพราะ indicator นี้เราต้องการให้มัน set zigzag ได้ว่าจะมี parameter ไอ้ depth เท่าไหร่ deviation เท่าไหร่ back step เท่าไหร่นะครับ แล้วก็กำหนดมาละแล้วก็กำหนดด้วยว่าเราต้องการจะเอา zigzag ที่ให้วาดกล่องเนี่ยกี่กล่อง ตรงนี้คือส่วนของ Input นะครับ ถัดมาคือเป็นส่วนของตัวแปร array 2 มิติที่เก็บค่าราคาแล้วก็ค่าตำแหน่งไว้ อันนี้ในส่วนของ initial ก็ไม่มีอะไรคืออาจจะมีการ ลบกล่องทั้งหมดก่อนในการเริ่มต้นครั้งแรก นี่เป็นการ initial เริ่มต้นเฉยๆ มาในส่วนของฟังก์ชันหลักของ indicator ก็คือส่วนของ on calculate ที่มันจะทำงานทุกๆ tick ในแต่ละ tick เราทำอะไรบ้าง เราก็จะมีการตัวนี้ get zigzag info มันก็คือ get cc ที่เมื่อกี้เราทำนะครับ เป็นฟังก์ชันที่ในการดึงค่า zigzag เอามาในเก็บใน array ฟังก์ชันนี้ก็คือจะมีการระบุ input ของ zigzag เข้าไป 3 ตัว แล้วระบุว่าเอาไปเก็บอ๋อนี่สลับกันนิดนึง เอาไปเก็บใน array ไหน ต้องการจำนวนเท่าไหร่นะครับนี่คือเอาเป็นว่าเป็นฟังก์ชันในการเก็บค่าของ zigzag เอาไปเก็บใน array นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นฟังก์ชันในการเช็คอีกทีนึงว่าค่าที่ได้มาเนี่ยกับกล่องที่มีอยู่เนี่ยมันสอดคล้องกันไหม เพราะว่าอย่างที่บอกว่า zigzag บางทีมัน repaint นะครับบางทีกล่องที่มันเคยสร้างขึ้นมา ตอนนี้มันไม่ใช่ zigzag แล้ว เราก็ทำการเช็คสักนิดหนึ่งคือถ้าอันไหนมันไม่ตรงก็ลบออก หรือบางทีมันเกิด zigzag ใหม่ zigzag เก่าก็ต้องเอาออก เพราะว่าเรากำหนดจำนวนว่าต้องการมีสักสมมติมี 10 zigzag แต่คราวนี้มันมี zigzag ใหม่ละ zigzag เก่าก็ต้องเอาออกไอตัว recheck เนี่ยก็จะเป็นตัวลบของเก่าออกด้วยเหมือนกัน นี่คือในส่วนของหน้าที่ของฟังก์ชัน recheck box เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของแต่ละฟังก์ชันนะ ถัดมาก็คือเราจะทำการไล่สร้างกล่องนะครับ เราจะมีการวนลูปตามจำนวนกล่องที่เราเซตค่าไว้ว่าเราต้องการกี่กล่อง แล้วก็ทำการวนลูปแล้วก็สร้างกล่องอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันในการสร้างกล่อง เดี๋ยวเราก็ไปดูกัน ก็ใน on calculate ก็มีเท่านี้นะครับ มีการเช็คค่า มีการ recheck box แล้วก็มีการสร้าง box นะครับอ่ะในส่วนของฟังก์ชันในการ get ค่าก็คล้ายๆที่เราเกริ่นมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ อาจจะชื่อตัวแปรต่างๆอาจจะแตกต่างนิดนึงนะครับ ตรงนี้มีการสลับคือผมเอา array ที่เก็บค่า zigzag ขึ้นมาก่อน แล้วเอาจำนวนไปอยู่ด้านหลัง อันนี้จะเขียนยังไงก็ได้นะครับ มันแค่สลับตำแหน่งนิดหน่อยไม่เป็นไร แล้วก็ที่เหลือก็เหมือนกันเลยนะครับ มีการเก็บค่าของ zigzag ไปอยู่ใน array นะครับ คอลัมน์ที่ 0 คอลัมน์ที่ 1 คราวนี้มาดูส่วนของฟังก์ชันที่สร้างกล่องก็คือ create box ฟังก์ชันนี้ผมกำหนดว่าให้มันมีการกำหนดพารามิเตอร์อยู่ 2 อย่าง คือกำหนดค่า shift แล้วก็กำหนดราคา อย่างที่เคยทำคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ในการที่จะสร้างกล่องพวกนี้เราจะใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า objectcreate นะครับ และกล่องพวกนี้มีจุดที่เราต้องกำหนดมันว่ามันเป็นกล่องขนาดเท่าไหร่เนี่ยผ่านการกำหนดค่าเวลาและราคา2จุดนะครับ มันจะเป็น 4 ค่าก็คือในการจะสร้างกล่องเราต้องกำหนดว่ามีจุดนี้กับจุดนี้ ตรงนี้คือ t1 p1 ตรงนี้คือ t2 p2 นะครับ t ก็คือเวลา p ก็คือราคานะครับ เมื่อเราได้ 2 จุดนี้ t1 p1 t2 p2 แล้วมันก็จะเกิดเป็นกล่องขึ้นมาได้ ขอยกตัวอย่าง zigzag กล่องนี้แล้วกันนะครับ เราก็ต้องระบุว่าเราต้องการจะสร้างที่ shift นี้ที่ราคานี้นะครับ ส่วน P2 จะเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาคำนวณนะครับ แล้วก็ T2 จะเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาคำนวณตอนนี้ผมก็เลยสร้างตัวแปรขึ้นมา 4 ตัว P1 P2 แล้วก็ T1 T2 นะครับเพื่อเตรียมที่จะสร้างกล่อง คือถ้าเรามีข้อมูลครบ 4 อันเนี่ยเราก็ไปสร้างกล่องได้ P1 ก็คือราคาของ zigzag P2 เป็นเท่าไหร่อันนี้ยังไม่ได้กำหนดให้เป็น0ไปก่อน เพราะเดี๋ยวเราต้องคำนวณนะครับสำหรับ T1 ก็คือเป็นค่าของเวลาณแท่งเทียนที่เกิด zigzag นะครับแล้วก็ใช้ time ของแท่งเทียนที่เกิด zigzag ส่วนที่ 2 จะเป็นอะไร ในกรณีนี้ T2 ผมต้องการให้มันเป็นแท่งเทียนที่อยู่หลังจากแท่งเทียนปัจจุบันไปอีกสัก 2 แท่ง ผมก็จะเขียนว่ามันคือเวลาของ T ปัจจุบันนะ T ของแท่ง0เนี่ยแล้วมีการบวกไปอีก 2 แท่ง การบวกไป 2 แท่งจะใช้ลักษณะอย่างนี้ครับ ก็คือตรงนี้มันอยู่ที่ period อะไร สมมุติถ้าอยู่ time frame 15 นาที มันก็จะให้มาเป็นค่าเลข 15 นะครับ แต่ว่า 15 นาทีเนี่ยเราต้องแปลงเป็นวินาทีก่อน ก็เลยมีการคูณ 60 เราก็จะได้จำนวนวินาทีที่เกิดขึ้นในแต่ละแท่ง แล้วเราต้องการ 2 แท่ง เราก็เลยคูณ 2 เราก็จะได้เวลาที่ขยายไปอีก 2 แท่งเทียน สมมติต้องการ 5 แท่งเทียนเราก็เปลี่ยนเป็น 5 นะครับ กล่องนี้มันก็จะถูกสร้างขึ้นไปอีก 5 แท่งเทียนถัดจากแท่งปัจจุบัน กลับมาที่ตัวแปรถัดมานะครับ จะเป็นตัวแปรเกี่ยวกับชื่อของกล่อง คือเราจะสร้างกล่องขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องมีชื่อให้มัน ซึ่งชื่อของมันก็ควรจะแตกต่างกันไป เพราะถ้าชื่อซ้ำเมื่อไหร่นะครับ มันก็จะสร้างได้แค่กล่องเดียว ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำให้กล่องแต่ละกล่องเนี่ยมีชื่อที่แตกต่าง อย่างตรงนี้เนี่ยชื่อแต่ละกล่องเนี่ยจะมีลักษณะที่เหมือนเหมือนกัน คือจะมีคำว่า cc underscore แล้วก็มีชื่อของคู่เงินนั้นๆ แล้วก็มีข้อมูลเกี่ยวกับ time frame แล้วก็จะมีข้อมูลของเวลา t1 อย่างเนี้ยกลับมาดูที่เราสร้างไว้แล้วเนี่ยลอง Ctrl B นะครับเพื่อดูรายการ Object เนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะอยู่ใน pattern แบบนี้ มีข้อมูลต่างๆ แล้วก็ตามด้วยเวลาที่แตกต่างกัน มันก็จะทำให้แต่ละกล่องเนี่ยที่มันสร้างขึ้นมาเนี่ยจะไม่ได้ชื่อซ้ำกัน เพราะมันมีความแตกต่างในเรื่องของเวลานะครับ มันอยู่คนละตำแหน่ง ดังนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ซ้ำกับใครนะครับ อันนี้สีกล่อง ซึ่งตรงนี้สร้างเป็นสีเริ่มต้นไปก่อนนะครับ เพราะว่าแต่ละซิกแซกสีก็จะแตกต่างกัน เพราะมันมี2แบบเนาะ ซิกแซกบนสีหนึ่งซิกแซกล่างก็สีหนึ่งอันนี้ผมก็ตั้งเป็นตัวแปรเกี่ยวกับสีไว้ก่อน ตอนนี้ให้เป็นสีขาวไว้ก่อนนะครับ คราวนี้ต่อมาก็คือว่าเราจะทำการหา P2 เดิมที P2 ที่เรากำหนดเป็น0เนี่ย มันก็เอาไปสร้างกล่องก็ยังไม่ถูกต้อง เพราะ P2 อย่างที่เราบอกคือจะเป็นมันอยู่ว่ามันเป็นแท่งเทียนแบบไหนนะครับ ถ้าเป็น Swing High แบบเนี้ยมันก็ต้องเป็นราคาที่มากที่สุดของเนื้อแท่งเทียนนะครับ แต่ถ้าเป็น Swing Low เนี่ย มันก็จะเป็นราคาที่น้อยที่สุดของเนื้อแท่งเทียนนะครับ นั่นคือ P2 ดังนั้น P2 เนี่ยเราก็ต้องมีการแยกกันว่าที่เราใส่เข้ามานั้นอ่ะมันเป็น zigzag แบบ Swing High หรือ Swing Low ในกรณีเนี้ยถ้ามัน ตำแหน่งที่เรากำลังพูดถึงเป็น Swing High เนี่ยเราก็จะคำนวณ P2 แบบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเป็น Swing Low เราก็จะคำนวณ P2 อีกแบบหนึ่ง สำหรับ P2 เนี่ยผมกำหนดค่าโดยใช้เงื่อนไขแบบ ternary นะครับ หรือเครื่องหมาย question mark ตรงนี้เพื่อนๆลองไปที่ question mark แล้วกด F1 ก็ได้นะครับ จะมีการอธิบายถึงเครื่องหมายไอ้ question mark อยู่ ternary operator นะครับ ว่ากำหนดยังไง มันก็คล้ายๆการเขียน if นะครับ มันเป็นการเขียนเงื่อนไขให้มันอยู่ในบรรทัดเดียวนะครับ ผมก็จะกำหนดว่า P2 เนี่ยจะถูกกำหนดว่ามันจะมีค่าเท่าไหร่ตามเงื่อนไข นะครับด้านหน้านี้ก่อน question mark เนี่ยมันมีเงื่อนไข true หรือ false คือถ้ามันมีค่าเป็น true มันก็จะให้ p2 มีค่าเป็นก้อนนี้ก้อนหน้าที่อยู่หน้า colon ตรงนี้นะครับแต่ถ้ามันมีค่าเป็น false มันก็จะให้ค่าเป็นก้อนหลังที่อยู่หลัง colon ตรงนี้มันก็อยู่ว่าถ้ามันราคาเท่ากันคือแท่งเทียนนั้นมีราคาเปิดราคาปิดเท่ากันคือเป็น doji เนี่ยเราก็จะเอาราคาไหนก็ได้นะตรงนี้ผมเอาราคา close จะเอาราคา open ก็ได้เพราะมันเท่ากันแต่ถ้ามันไม่เท่ากันแบบนี้ อย่างเงี้ยในกรณีนี้มันไม่เท่ากันมี open มี close แล้วเราจะเอาอันไหนเราก็ต้องเอา open กับ close มาเทียบกันแล้วดูว่าราคาไหนอยู่บนสุดนะครับแล้วก็ราคานั้นมันก็คือประโยคนี้ครับเราเป็นการเทียบว่าราคาไหนราคาสูงสุดระหว่าง2ราคานี้ราคา Open กับราคา Close เอา2ราคามาเทียบกันอันไหนมากสุดเราเอาราคานั้นเราใช้ Math Max มาเป็นฟังก์ชันที่เลือกราคาอันไหนมากสุดแต่ถ้าเป็น Swing Low เราก็จะดูว่าราคาไหนเป็นราคาที่น้อยสุดระหว่าง Open กับ Close เนี่ยเราจะเอาราคานั้นเพราะมันไม่แน่นอนเสมอไปว่าตรงนี้ต้องเป็นราคา Close ที่ต้องเป็นราคาน้อยสุดเพราะถ้าเป็นแท่งเทียนที่เป็น bullish เนี่ยราคาที่น้อยสุดจะเป็นราคา Open ก็ได้ดังนั้นเราก็จะใช้การเขียนฟังก์ชันแบบนี้ขึ้นมาเพื่อหาราคาที่ต่ำที่สุดของ body แท่งเทียนอ่ะคราวนี้ P2 เราก็จะได้มาแล้วในแต่ละกรณีถัดมาเราก็จะทำการสร้างกล่องแต่ก็มาในเงื่อนไขตรงนี้เราก็เช็คนิดนึงว่า P2 เราต้องไม่เท่ากับ0นะเพราะมันต้องผ่านขั้นตอนตรงนี้มาก่อนเพราะถ้า P2 เท่ากับ0เนี่ยเราก็ไม่ควรจะสร้างกล่องถ้ามันไม่เท่ากับ0เราก็มาทำการสร้างกล่องแต่ก่อนจะสร้างกล่องก็เช็คก่อนสักนิดนึงนะครับว่า Object ที่จะสร้างเนี่ยที่ชื่อต่างๆตรงนี้มีการสร้างไว้แล้วหรือยังถ้ายังไม่มีการสร้างเราใช้ Object Find มาเช็คก่อนถ้าไม่เจอคือมันน้อยกว่า0ยังไม่มีการสร้างก็ทำการสร้างที่เหลือก็เป็นการตั้งคุณสมบัติของกล่องหรือ Object ที่เราสร้างเช่นเวลาอาจจะมีการขยับเพราะว่าเมื่อเกิดแท่งเทียนใหม่ราคาเวลามันก็มีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าแท่งเทียนใหม่เกิดขึ้น T2 ก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆส่วนราคาเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะอย่างที่บอกคือ zigzag มัน repaint ได้นะครับดังนั้นราคาอาจจะไม่เหมือนเดิมก็อาจจะมีการตั้งเรื่องของราคาปรับใหม่อยู่เรื่อยๆแล้วก็กำหนดสีกำหนดคุณสมบัติต่างๆของกล่องอันนี้ก็แล้วแต่มาในส่วนของการสร้างเนี่ยมีการสร้างอยู่2แบบคือว่าในกรณีถ้าหากว่ามันเป็นแท่งที่เป็นเนื้อตันๆคือมันไม่มีไส้เทียนเลยเนี่ย P1 กับ P2 เนี่ยมันก็คือจะเท่ากันเลยซึ่งพอ P1 กับ P2 เท่ากันแล้วมันก็จะไม่เกิดกล่องขึ้นมาดังนั้นเราก็เลยเลือกที่จะสร้างให้เป็นเส้นขึ้นมาแทนละกันผมก็เลยมีการเช็คก่อนว่าถ้า P1 มันไม่ได้เท่ากับ P2 นะเราก็ทำการสร้างกล่องก็คือเป็นใช้ objectcreate สร้าง Object ประเภท obj rectangle ใครที่ยังไม่เข้าใจตัว objectcreate ก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับถ้าสร้างไม่สำเร็จก็ print error ออกมาสักนิดนึงว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าราคามันเท่ากันมันเป็นเนื้อตันๆไม่มีไส้เนี่ยเราก็สร้างกล่องไม่ได้เราก็เปลี่ยนมาเป็นการสร้างแบบ trend line แทนก็เปลี่ยนประเภทของ Object เป็น obj trend แทนพอสร้างเสร็จเราก็กำหนดสีสีอ๋อตรงนี้มีการกำหนดสีสีจะแตกต่างกันคือถ้า swing high สีก็กำหนดแบบหนึ่ง Swing Low สีก็กำหนดแบบหนึ่ง เดิมทีกำหนดเป็นขาวไว้ พอจะเป็น Swing High ก็เป็นสีฟ้า ถ้าเป็น Swing Low ก็เป็นสีส้มมาบานนี้ คราวนี้มาที่ฟังก์ชัน delete all ก็ไม่ได้มีอะไรครับ ก็คือเราจะทำการเหมือนที่เราได้พูดไปตอนแรกในส่วนของ initial เนี่ย มีการใช้ delete all คือลบทุกกล่องออกไปก่อนเลย ทุกๆกล่องที่เป็นกล่องที่เคยสร้างเอาไว้เนี่ยลบออก โดยใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า object delete all ตรงนี้ก็เป็นการกำหนดว่ากล่องแต่ละอันเนี่ยต้องมีคำนำหน้าตรงนี้อยู่นะครับ แล้วต้องเป็นวัตถุที่เป็นประเภทสี่เหลี่ยม จริงๆ น่าจะเติมไปอีกอันนึงนะครับ เพราะมันไม่ใช่สี่เหลี่ยมอย่างเดียว มันเป็น trend line ได้ด้วย เพิ่มไปอย่างนี้ไปด้วยดีกว่า ปรับนิดนึง อันนี้ส่วนของฟังก์ชัน on deinit ก็คือเป็นฟังก์ชันที่จะถูกเรียกใช้เมื่อเอา indicator นี้ออก พอเอา indicator นี้ออกเราก็ควรเคลียร์หน้าจอ คือลบกล่องทั้งหมดออกนะครับ คราวนี้มาในส่วนของฟังก์ชัน recheck กล่องที่ผมบอกว่าคือมีการเช็คก่อนว่ากล่องพวกนี้บางทีเวลามันผ่านไปแล้วกล่องเก่าๆก็ต้องลบออก หรือกล่องที่สร้างมาก่อนหน้านี้ด้วย zigzag ที่มันมีการ repaint มันอาจจะไม่ควรจะต้องมีกล่องณตำแหน่งนั้นแล้วเนี่ยเราก็อาจจะต้องลบออก วิธีการก็คือผมจะทำการไล่ไปในทุกๆ Object ที่มีอยู่ ตรงนี้คือทำการวน loop ตามจำนวน Object ที่มีอยู่ แล้วก็ดึงค่าชื่อของ Object นั้นออกมา แล้วเมื่อได้ชื่อของ Object นั้นมาเนี่ยเราก็ทำการเช็คก่อนว่าชื่อนั้นน่ะมันคือ Object ที่เราสร้างขึ้นไหม โดยการใช้ฟังก์ชัน stringify เช็คว่ามีคำว่า cc underscore อยู่ไหม เพราะถ้ามันมีคำนี้อยู่ มันต้องเป็น Object ที่เราสร้างขึ้นมาแน่นอนนะครับ เพราะเรากำหนดชื่อ Object ไว้ว่า cc underscore นำหน้าไว้ละ ถ้าเป็น Object ที่เราสร้างขึ้นนะครับ เช็คดูด้วยว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมหรือเป็น trend line ไหม คือถ้ามันผ่านเงื่อนไขตรงนี้แน่นอนว่ามันต้องเป็น Object ที่เราสร้างไว้แน่นอน ต่อมาเราก็ทำการเช็คว่า Object นั้นเนี่ยมันควรจะอยู่ต่อไหม มัน valid หรือไม่ valid กล่องแต่ละกล่องก็จะบอกอยู่ว่ามันเป็นกล่องของแท่งไหน คือถ้าหากว่ากล่องแต่ละกล่องเนี่ยชื่อมันมีตำแหน่งเวลาไม่ตรงกับข้อมูล zigzag ที่เราได้มาล่าสุดนะครับ แปลว่ามันไม่ควรอยู่ละ ก็ควรต้องลบออก ตรงนี้ก็คือเป็นการไล่เช็คว่า zigzag ที่เราได้มาล่าสุดเนี่ย แล้วก็เอาค่าตำแหน่งเวลาของ zigzag แต่ละอันเนี่ยมาเช็ค เช็คว่าชื่อ Object นั้นเนี่ยมันมีเวลาของ zigzag ที่เราได้ค่ามาล่าสุดอยู่ไหม ถ้ามันมีอยู่ก็ให้มัน valid เป็น true แต่ถ้าไม่มีก็แปลว่า valid ยังคงเป็น false อยู่อ๋อแต่ถ้ามันเป็น true ก็คือมันมีอยู่แล้วเนี่ยก็ทำการเบรกออกมาเลย ไม่ต้องวน loop ให้เสียเวลา คือถ้าเราเจอแล้วว่า object นั้นตรงกับเวลาของ zigzag ที่เราหามาได้ ก็ทำการเบรกไปเลย แต่ถ้ามันไม่เจอ ถ้าวน loop ทุกอันแล้วมันไม่เจอไอ้ valid block เนี่ยก็จะเป็น false พอหลุดออกมาจาก loop ตรงนี้นะครับ ก็ทำการเช็คว่า valid เป็น true หรือ false คือถ้าเป็น false ก็ให้ทำการ delete กล่องนั้นไปได้เลย คร่าวๆก็ประมาณนี้ ลองหยุดคลิปแล้วลองดูไล่ดูว่ามันทำงานยังไง ทบทวนดูนะครับ คอนเซปต์คือประมาณนี้ คือเช็คว่าแต่ละ Object เนี่ยสมควรจะอยู่ต่อไหม ถ้าสมควรอยู่ต่อก็คือจากการที่ว่า zigzag ที่เราได้ค่ามาใน array ตัวเนี้ยมันมีข้อมูลเวลาตรงกับกล่องกล่องนั้น ถ้าตรงกันก็ให้ valid box เป็น true แต่ถ้ามันไม่ตรงแน่นอนสุดท้ายมันก็จะกลายเป็น false คือถ้ามันเป็น false เมื่อไหร่ valid box เป็น false เมื่อไหร่ เราก็จะทำการ delete กล่องของนั้นไป ประมาณนี้นะครับ นี่คือในส่วนของการเช็ค box ว่ามันควรจะเอาออกหรือยังอ่ะครบละ นี่คือฟังก์ชันแต่ละส่วนนะครับ สรุปนะครับก็คือมาถึงในแต่ละ tick เนี่ยก็ทำการดึงค่าของ zigzag มาก่อนเลย แล้วเอามาเก็บเอาไว้ใน array ที่ชื่อว่า ccinfo ccinfo ก็จะมีค่าทั้งราคาและแท่งเทียนว่าอยู่แท่งเทียนไหน ต่อมาก็ทำการเช็คว่า ccinfo ที่เรามีอยู่เนี่ยกับกล่องที่มีอยู่เนี่ยมันสอดคล้องกันไหม ถ้ามันไม่สอดคล้องกัน เช่น มันเป็นกล่องที่เก่าไปแล้ว หรือเป็นกล่องที่สร้างขึ้นตอนที่ zigzag มันถูก repaint ไปแล้ว เราจะได้ลบกล่องพวกนั้นออก พอ recheck box ต่างๆ แล้วเราก็ทำการไล่สร้างกล่องต่างๆ ที่ควรจะเป็นนะครับ ตามจำนวน zigzag ที่เรากำหนด zigzag เขาที่เรากำหนดว่าเราต้องการกี่กล่อง แล้วก็ผ่านการเรียกฟังก์ชัน create box ฟังก์ชันนี้ก็อย่างที่บอกเราต้องมีการกำหนดอะไรดูเนี่ยกำหนดค่า shift กับกำหนดราคานะครับ ค่า shift ก็คือตำแหน่งของที่เกิด zigzag และราคาที่เกิด zigzag ตรงนี้ผมกำหนดให้เป็น integer เพราะว่าเดิมที zigzag info ตรงนี้นะครับ เรากำหนดให้มันเป็น double อยู่ แต่ว่าค่า shift ที่เราสร้างขึ้นตรงนี้ครับ เราเซตให้เป็น integer ดังนั้นผมก็เลยมีการแปลงมันนิดนึง เวลาเรียกใช้งาน แทนที่ตรงนี้จะเป็น double เนี่ย ผมแปลงให้เป็น integer ด้วย มันจะได้ไม่เกิด warning หรือไม่เกิด error ทั้งหมดก็ประมาณนี้ ลองไปประยุกต์ดูแล้วกันนะครับว่าไอเดียแต่ละส่วนตรงนี้เอาไปใช้กับงานของเพื่อนๆตรงไหนได้บ้าง อันนี้เรามาดู สมมุติการใช้งานก็คือถ้าเรากำหนดเป็น 3 กล่อง มันก็จะสร้าง 1 2 3 นะครับ อันล่าสุดไม่ได้สร้างนะครับ อันล่าสุดไม่ได้สร้างยังไงในโค้ดก็คือจะเห็นว่าตอนที่เราวนลูปสร้างเนี่ยเราไม่ได้เริ่มจาก i ที่มีค่าเป็น0เราเริ่มจาก zigzag ลำดับที่ 1 แล้วก็เราเปลี่ยนค่า zigzag ได้ สมมติเราลองเอากำหนดค่า zigzag แบบนี้แล้วกันเป็น 553 มันจะต้องสร้างแบบนี้เดี๋ยวลองดูว่าจริงไหมอ่ะนี่นะครับ ในกรณีที่เป็น zigzag แบบ 553 มันก็จะสร้างตามนี้ 3 กล่อง ลองดูสัก 5 กล่อง 6 กล่องสิ6กล่องอ่ะก็จะสร้างเนี่ยครับ 1 2 3 4 5 6 ประมาณนี้ คราวนี้การจะไปประยุกต์อะไรต่อ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเอาข้อมูลของกล่องตรงนี้เอาไปใช้อะไร เช่น อาจจะเช็คว่าเมื่อราคาเข้าไปถึงภายในกล่อง เราจะให้ทำอะไร เช่นหาว่ามันเกิดการ reject เกิด pin bar เกิด reject bar อะไรต่างๆ ก็ลองไปเขียนเงื่อนไขต่อดู จากการใช้ประโยชน์ของกล่องพวกนี้ ตรงนี้หวังว่าเพื่อนๆพอจะได้ไอเดียนะครับในการจะประยุกต์ใช้ค่า zigzag ที่ได้มาที่อยู่ใน array ที่เราเก็บไว้เนี่ยเอามาใช้งาน เดี๋ยวในคลิปถัดไปเรายังคงอยู่ในเรื่องของ zigzag ต่อนะครับ แต่อาจจะเป็นการเขียน EA ที่ใช้ในการเทรดแบบ auto นะครับเท่าที่ไปดูคลิปหนึ่งใน YouTube นะครับ ก็ไปเจออันนี้พอดี search ว่า Zigzag Trading Strategy เจอคลิปนี้แล้วคิดว่าเดี๋ยวจะเอามาทำคลิปอธิบายการเขียน EA ที่เทรดตามระบบในคลิปนี้นะครับ ก็ในเบื้องต้นคือมันจะเป็นการเทรดที่เป็นการวาง pending order รอบๆ zigzag ที่เกิดขึ้น ก็คืออาจจะเป็นการวาง buy stop sell stop com อยู่ตรง zigzag ล่าสุดที่เกิดขึ้น ยังไงเพื่อนๆอาจจะลองไปดูคลิปนี้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วลองฝึกเขียนดูได้แบบไหนก็มาแชร์กันได้นะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆท่านอื่นด้วยละกัน แล้วถ้าสนใจเรื่องของการเขียนโค้ดเขียน EA ก็ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ